มาเด้อจ้า วันนี้กินลาบหมูเนาะ กินตำส้มหลายวันแล้ววันนี้กินลาบหมูจักหน่อย อืมลาบหมูข้าวเหนียว ต้นหอม อืม ลาบใส่หนังหมูเนาะ อืม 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 อืมเผ็ดดีแท้ อืม อืม อิ่มแล้วจ้ะ วันนี้ลาไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ โอ้ เผ็ดดีแท้